สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชม Facebook Live จากเพจ Essilor Thailand นะครับ วันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าทำความรู้จักเบื้องต้นเกี่ยวกับเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ ซึ่งก็เป็นหัวข้อที่น่าสนใจนะครับ คือตั้งแต่ที่โพสต์ถามตอบนะครับ ก็มีคอมเมนต์มานะครับว่าเฮ้ยลองแนะนำเลนส์โปรเกรสซีฟหน่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเลนส์โปรเกรสซีฟกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทำความรู้จักกับเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ เบื้องต้น เราก็ต้องรู้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยทำไมเราจะต้องมีเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ คือถ้าอายุเรานะครับมากขึ้นเรื่อยๆ มากขึ้นเรื่อยๆ จนใกล้ๆแต่เลขสี่ประมาณอ่าสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ การมองใกล้ของเรานะครับ เนื่องจากตัวเลนส์ตา นะครับ ความยืดหยุ่นเนี่ยมันน้อยลงนะครับ พอความยืดหยุ่นน้อยลงนะครับ การเพ่งของเราเนี่ยก็จะเพ่งได้ลำบากกว่าเดิมนะครับ ทำให้มีอาการแบบอ่ามองใกล้ไม่คมชัดเหมือนเดิมนะครับ เราก็จะต้องยื่นออกไป อันนี้เราเรียกว่า สายตายาวตามอายุนะครับ อันนี้พจจะพูดจนกว่าจนกว่าทุกทุกท่านจะจำได้นะครับ ที่จริงเราก็เคยพูดมาหลายรอบแล้วนะครับ สายตายาวตามอายุนะครับ ก็คือความสามารถในการเพ่งระยะใกล้แย่ลงนะครับ เนื่องจากตัวเลนส์ตานะครับ เสียความยืดหยุ่นไปนะครับ ทีนี้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ค่าสายตาตอนมองไกลกับมองใกล้เนี่ยจะไม่เท่ากันแล้วนะครับ จะต่างกันโดยเวลาเรามองใกล้เนี่ยค่าสายตาจะเป็นบวกมากกว่านะครับ ซึ่งค่าบวกตรงนี้นะครับก็จะเป็นค่า addition นะครับ ซึ่งเราจะต้องการเลนส์นะครับ เลนส์ที่หลาย ๆ ท่านเข้าใจว่าเป็นเลนส์สายตายาวนั่นแหละนะครับ เอามาช่วยในการมองเห็นการมองในระยะใกล้นะครับ ซึ่งค่า addition เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นเรื่อย ๆ ตามอายุนะครับ เพราะว่าอะไร อายุนะครับ อายุที่มากขึ้นเนี่ยพอเลนส์ตามันเสียความยืดหยุ่นไปเรื่อยๆนะครับ การเพ่งของเราจะแย่ลงเรื่อยๆนะครับ พอแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยตัวเลนส์ที่มาช่วยของเรานะครับ ก็จะต้องเป็นบวกมากขึ้นเรื่อยๆ ค่า add เนี่ยมันก็เลยมากขึ้นมากขึ้นตามอายุนะครับ ทีนี้เลนส์ที่มาแก้ไขสายตายาวตามอายุนะครับ ตามที่โพสได้ไลฟ์ไปครั้งที่แล้วนะครับ ก็จะมีพวกเลนส์ชั้นเดียวที่อ่านหนังสือนะครับ มีเลนส์สองชั้นนะครับ แล้วก็มีตัวเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับเลนส์โปรเกรสซีฟตัวนี้กันนะครับ เลนส์โปรเกรสซีฟคืออะไรนะครับ คือตัวเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันจะเป็นเลนส์ที่มีค่าสายตานะครับ หลากหลายค่าสายตาเรียงกันอยู่นะครับ บนผิวเลนส์ ปกติเลนส์ชั้นเดียวนะครับ เลนส์ชั้นเดียวอันนึงเนี่ยมันก็จะมีค่าสายตาค่าสายตาเดียวนะครับ ไว้มองเห็นระยะไกลหรือว่าระยะใกล้เพียงระยะเดียวนะครับ ทีนี้เลนส์โปรเกรสซีฟพอมันมีหลายๆค่าสายตาเนี่ยเท่ากับว่ามันสามารถมองเห็นได้หลายๆระยะนะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้เป็นแบบรอย ไร้รอยต่อด้วยนะครับ การมองในเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ ข้างบนจะสำหรับมองไกลนะครับ เหลือบลงมาตรงกลางหน่อยก็จะจะสำหรับมองกลางนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างก็จะเป็นมองใกล้อ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือโครงสร้างเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราไม่รู้ว่าตรงไหนมันไว้มองอะไรเนี่ยเราจะใช้งานโปรเกรสซีฟได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับ อันนี้ก็ให้ลองดูนะครับ มันจะมีส่วนโค้งด้านข้างเห็นไหมครับ ตรงตรงเส้นนะครับ ตรงนี้ ซึ่งบริเวณตรงนี้นะครับ พดระบายสีแดงไว้ให้นะครับ ตรงนี้คืออะไรนะครับ ตรงสีแดงก็จะเป็นพวกภาพบิดเบือนนะครับ หรือว่าภาพวูบวาบต่างๆ ถ้าสมมุติเราใส่โปรเกรสซีฟแรกๆเนี่ย พอเรามาเจอส่วนนี้นะครับ ตรงสีแดงๆเนี่ย เวลาเราหันศีรษะอย่างรวดเร็วนะครับ หรือว่าเวลาเราเหลือบมามองด้านข้างเนี่ย มันก็จะเกิดภาพวูบวาบภาพบิดเบือน แล้วก็ส่วนสีแดงเนี่ยจะเป็นส่วนที่ไม่คมชัดนะครับ ทีนี้ภาพบิดเบือนหรือว่าไอ้โซนสีแดงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรนะครับ มันก็จะมีมากมีน้อยใช่ไหมครับ ขึ้นอยู่กับอะไรได้บ้าง หนึ่งก็คือค่า addition นะครับ ค่า addition ที่มากขึ้นจะทำให้โซนสีแดงเนี่ยมากขึ้นนะครับ ภาพบิดเบือนมากขึ้น หรือว่าโครงสร้างเลนส์นะครับ แบบ short corridor short corridor ก็คือเวลาเราเหลือบจากมองไกลมามองใกล้เป็นแบบสั้นนะครับ เหลือบนิดเดียวก็จะเจอโซนอ่านหนังสือแล้วนะครับ ถ้าเหลือบเราเหลือบน้อยเนี่ยแสดงว่าโครงสร้างเลนส์ตัวนี้ภาพบิดเบือนจะมีมากกว่านะครับ จะรุนแรงกว่าแบบ long corridor ก็คือ long corridor จะเป็นแบบเหลือบมองไกลมามองใกล้เนี่ยก็คือลึกหน่อยนะครับ อันนี้ภาพบิดเบือนจะน้อยกว่านะครับ แบบเหลือบสั้น แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ภาพบิดเบือนมากน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเทคโนโลยีในตัวเลนส์ด้วยนะครับ ก็จะเป็นอ่าเลนส์โปรเกรสซีฟทั่วไประดับกลาง แล้วก็เลนส์โปรเกรสซีฟขั้นสูงนะครับ หรือว่าพรีเมียมต่างๆเนี่ยภาพบิดเบือนในแต่ละเลนส์นะครับ ก็จะต่างกันนะครับ ในกรณีที่ค่าสายตาเท่ากันนะครับ อันนี้อย่างเช่นถ้าเป็นทั่วๆไปนะครับ ตรงโซนสีเทาโซนสีเงาๆตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกภาพบิดเบือนมองเห็นไม่คมชัดนะครับ พออัปเกรดรุ่นขึ้นมาหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับทำให้เรามองเห็นได้กว้างขึ้นนะครับถ้าเป็นพรีเมียมเนี่ยตรงนี้มันยังคงมีอยู่นะครับแต่ว่าเราจะรู้สึกถึงภาพบริเวณภาพบิดเบือนตรงนี้เนี่ยน้อยมากๆนะครับอันนี้คือเลนส์โปรเกรสซีฟที่เป็นระดับสูงเป็นพรีเมียม นะครับ ทีนี้ นะครับเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันก็จะมีมีหลากหลายความเชื่อนะครับแล้วก็ที่จริงมันก็จะมีข้อเท็จจริงของมันอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความเชื่อในเลนส์โปรเกรสซีฟมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกเลนส์โปรเกรสซีฟมีราคาแพงนะครับคิดว่าหลายๆท่านคงคิดว่าเอ้ยมันแพงจริงๆนะแต่ความจริงนะข้อเท็จจริงก็คือเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันมีหลากหลายราคานะครับตั้งแต่ราคาย่อมเยานะครับก็คือราคาถูกเนี่ยจนถึงราคาที่พรีเมียมนะครับราคาสูงเลยก็มีหลากหลายราคาให้เลือกนะครับคือเวลาเลือกเลนส์โปรเกรสซีฟมันจะเหมือนกับเราซื้อรถนะครับ เลนส์โปรเกรสซีฟสามารถทำให้เรามองไกลลงมามองใกล้ได้นะครับเหมือนกับรถเลยรถแพงรถถูกสามารถทำให้คุณไปถึงจุดหมายได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอยู่ที่รถแพงเนี่ยความสบายในการขับขี่เนี่ยก็จะสบายกว่าเลนส์สบายกว่ารถรุ่นล่างๆนะครับอาจรถรุ่นล่างๆเนี่ยเวลาขับอาจจะไม่สะดวกสบายเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ถ้าสมมุติเราไม่ใช้เลนส์โปรเกรสซีฟนะครับเราใช้เป็นแว่นแยกกันเนี่ยบางทีเราอาจจะจ่ายแพงกว่าเลนส์โปรเกรสซีฟก็ได้นะครับซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟเนี่ยมันก็เทียบเท่ากับเลนส์สามอันเลยนะครับคือไกลกลางแล้วก็ใกล้นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อสองนะครับ ไม่ต้องรีบใส่โปรเกรสซีฟดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะดีกับดวงตาของเรามากกว่านะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงคืออะไรนะครับก็คือเวลาเรามีสายตายาวตามอายุนะครับไอ้สายตายาวตามอายุเนี่ยมันก็ดำเนินของมันไปตามกาลเวลานะครับซึ่งเรารอไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้สายตายาวตามอายุเนี่ยมันไม่ได้หายไปนะครับมันก็จะทำให้เราไม่สะดวกสบายไปอีกนะครับ ถ้าเราไม่สวมใส่เลนส์โปรเกรสซีฟแค่นั้นเอง ต่อมานะครับข้อที่สามเลนส์โปรเกรสซีฟปรับตัวได้ยากมันอันตรายเวลาสวมใส่ลงบันไดนะครับข้อเท็จจริงคือ คือในปัจจุบันเนาะพวกเลนส์โปรเกรสซีฟมันมีเทคโนโลยีที่พัฒนาไปค่อนข้างมากแล้วนะครับดังนั้น เวลาสวมใส่ก็จะปรับตัวได้ค่อนข้างง่ายนะครับภาพบิดเบือนมันจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าสวมใส่แล้วปุ๊บมันก็จะให้ความปลอดภัยนะครับในการสวมใส่เดินไปมารวมถึงการลงบันไดด้วยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ถ้าสมมุติมองไกลชัดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องใส่เลนส์โปรเกรสซีฟหรอกนะครับ ความจริงถ้าสามารถมองเห็นในระยะไกลได้นะครับ แสดงว่า ใส่เลนส์ชั้นเดียวนะครับ เราก็เวลามามองใกล้เนี่ยก็จะต้องมีเลนส์อีกอันนึงสำหรับเลนส์อ่านหนังสือนะครับ ดังนั้นแสดงว่าจะต้องใส่ใส่ถอดถอดหรือว่าเปลี่ยนแว่นไปมาเพื่อมองในระยะที่ต่างกันนะครับ การที่เราจะมีเลนส์อันเดียวแล้วมองได้ครบก็คือมีแค่เลนส์โปรเกรสซีฟเท่านั้นนะครับ ที่จะช่วยให้มองเห็นชัดเจนในทุกๆระยะ ตั้งแต่ไกลกลางใกล้นะครับ ถ้าเป็นเลนส์ชนิดอื่นๆเนี่ยก็จะต้องมีการสลับเปลี่ยนแว่นไปมาในการมองอมองไกลมองใกล้นะครับ หลากหลายระยะไป อันนี้คือข้อเท็จจริงนะครับ ข้อห้านะครับ เลนส์ชั้นเดียวก็พอแล้วไม่ต้องถึงเลนส์โปรเกรสซีฟหรอกนะครับ คือมีเลนส์อันเดียวเนี่ยพอละไม่ต้องไปซื้อเลนส์โปรเกรสซีฟที่ราคาสูงนะครับ แต่ว่าความจริงก็คือคือในปัจจุบันนะครับ วิถีชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์ของการใช้สายตาเนี่ยมันมีหลากหลายระยะนะครับ การใช้สายตาจ้องมองนะครับ สลับไปสลับมาเดี๋ยวไกลเดี๋ยวใกล้เนี่ยเลนส์ชั้นเดียวมันก็จะมีแบบความยุ่งยากน่ารำคาญในการสลับเลนส์ของมันอยู่นะครับ ซึ่งพวกนี้มันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานนะครับทำให้เราทำงานได้ช้าลงนะครับ ไม่ราบรื่นนะครับ ตรงนี้ซึ่งเลนส์โปรเกรสซีฟอันเดียวเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราทำงานได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะครับ ลดเวลาในการเปลี่ยนเปลี่ยนแว่นไปมานะครับ ก็ทำให้งานของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นข้อเท็จจริง แล้วก็ตัว คร่าวๆเกี่ยวกับตัวเลนส์โปรเกรสซีฟนะครับ โอเคสำหรับไลฟ์วันนี้นะครับ ข้อมูลก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ความเชื่อนะครับที่ที่มีหลากหลายนะครับ แต่ข้อเท็จจริงของมันก็ยังเป็นเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยว รอบหน้านะครับ จะมาก็จะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการสวมใส่เลนส์โปรเกรสซีฟยังไงให้ประสบผลสำเร็จนะครับสำหรับไลฟ์วันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยด้วยนะครับสำหรับไลฟ์วันนี้ สวัสดีครับ